สวัสดีคอบอลทุกท่านครับ อยู่กับผมเซอร์ภาคเป็นประจำบน channel แห่งนี้นะครับ เข้ามาแล้วฝากกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จาก channel Sir'Paak วันนี้พามาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ ยี่สิบเก้า นะครับ จัดมาโดยเว็บไซต์ who score dot com ซึ่งก็เป็นเว็บไซต์ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของสถิติฟุตบอลอยู่แล้วแหละครับ โดยจัดมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับ คะแนนเรตติ้งเต็ม สิบ ครับพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันที่ผู้รักษาประตูกันเลยครับ นายด่านที่ติดทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นี้มาคืออเล็กซ์แมคคาร์ธีนะครับจากนักบุญเซาแธมป์ตันด้วยเรตติ้ง แปดจุดแปด คะแนนครับ แต่ว่าแมตช์นี้พวกเขาแพ้ให้กับนิวคาสเซิลศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าได้คะแนนมากที่สุดในเกมที่เจอกับนิวคาสเซิลเลยนะครับ รวมทั้งผู้เล่นของนิวคาสเซิลก็ไม่มีใครได้คะแนนมากเท่าเขานะครับที่ แปดจุดแปด แต้ม ก็ทั้งหมดในเกมนี้เซฟไป หก ครั้งแหละครับ แล้วก็เสียไปเพียง หนึ่ง ประตูเท่านั้น ก็เรตติ้งมากที่สุดก็ติดมาในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับ ส่วนแผงหลัง สี่ คนครับ แบ็คขวาก่อนเลยครับ วานบิสซาก้าจากแมนยูนะครับ เรตติ้ง แปดจุดห้า คะแนนครับ ในเกมที่ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ถือว่าเกมนี้หยุดราฮิมสเตอร์ลิงได้แบบอยู่หมัดนะครับ ก็เกมรุกทางฝั่งซ้ายของซิตี้เล่นไม่ออกกันเลยทีเดียวนะครับ แท็กเกิลชนะ แปด ครั้งนะครับ มากที่สุดในเกมนี้ แท็กเกิลก็คือการทำให้คู่แข่งเสียการครองบอลนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีครับวานบิสซาก้าในเกมนี้ ส่วนคู่เซนเตอร์แบ็กสองคนครับ มีคริสบาแชมจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในเกมที่ชนะนอริชซิตี้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ เรตติ้งของเขาอยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง แต้ม ก็ทำหน้าที่ได้ดีครับ ทั้งเกมรับแล้วก็มีบทบาทในเกมรุกด้วย รวมไปถึงการเล่นลูกเซตพีซก็ถือว่าทำได้ดีนะครับในเกมนี้ ส่วนอีกคนหนึ่งครับเป็นแกรี่เคฮิลจากปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซในเกมที่พวกเขาชนะวัตฟอร์ดไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ละครับ เรตติ้งของเขาอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด แต้มนะครับ ก็ถือว่าเล่นได้อย่างแข็งแกร่งในแนวรับ โดยในเกมนี้เขาก็พาทีมเก็บคลีนชีทได้ด้วยนะครับ ส่วนผู้เล่นคนสุดท้ายในตำแหน่งแผงหลังครับ แบ็กซ้ายเป็นเจมส์มิลเนอร์จากหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ แมตช์นี้ได้เป็นกัปตันทีมด้วย และก็ได้ยืนตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับ ถือว่าทำได้ดีนะครับ ในเกมนี้คะแนนเรตติ้งของเขาอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด แต้ม ในเกมที่ชนะบอร์นมัธสองประตูต่อหนึ่งแล้วครับ ถือว่าเล่นได้ดีเกินคาดนะครับ และก็ช็อตไฮไลท์ของเขาเลยก็คือการที่ไปสกัดบอลออกจากเส้นประตูนะครับ พาทีมชนะบอร์นมัธได้ในที่สุด มาดูแผงกองกลาง สี่ คนครับ ปีกขวาครับ วิลเลียนจากเชลซี เรตติ้ง เก้าจุดสาม แต้มนะครับ ในเกมที่ชนะเอเวอร์ตัน สี่ ประตูต่อศูนย์เขามีโอกาสจะทั้งหมด สอง ครั้งในเกมนี้นะครับ แล้วก็แปรเปลี่ยนเป็น หนึ่ง ประตู รวมไปถึงทำแอสซิสต์ด้วย หนึ่ง ครั้ง ให้กับโอลิเวียชิรูทำลูกที่ สี่ นะครับ ในช่วงท้ายเกมนะครับ จากลูกเตะมุมเล่นสั้น แล้วก็วิลเลียนครอสเข้ามาให้กับชิลูเข้าจิ้มนะ ส่วนตรงกลางสนาม สอง คนครับ มีลอสบัคลีย์จากเชลซี ได้ไป เก้าจุดแปด คะแนน ซึ่งถือว่ามากที่สุดในทีมยอดเยี่ยมสัปดาห์นี้นะครับ ก็เล่นได้อย่างแข็งแกร่งให้กับเชลซีเล่นได้ดีนะครับ จากช่วงก่อนหน้านี้นะ ในช่วงนี้ก็ทำได้ดีมากขึ้นสำหรับลอสบัคลีย์ ทำสองแอสซิสต์ในเกมนี้นะครับให้กับเปโดโรดริเกสนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ให้กับวิลเลียนนาทีที่ ห้าสิบสี่ ทั้งครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังเลยนะครับสำหรับแอสซิสต์มีโอกาสยิงทั้งเกมทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกันนะครับในเกมนี้แต่ว่าไม่สามารถแปลเปลี่ยนเป็นประตูได้แหละครับคนต่อมาที่ยืนคู่กันครับเมสันเมาท์จากเชลซีอีกเช่นเคยนะครับได้เรตติ้ง เก้า คะแนนเต็มโดยก่อนหน้านี้ฟอร์มของเขาตกไปนะครับแต่ว่าก็สามารถเรียกฟอร์มเด่นกลับมาได้โดยเกมนี้ก็ยิงไป สอง ครั้งเป็น หนึ่ง ประตูนะครับซึ่งก็เป็นคนเบิกร่องสกอร์แรกให้กับเชลซีขึ้นนำนาทีที่ สิบสี่ หนึ่งศูนย์ แล้วครับลูกยิงลูกนั้นถือว่ามีไหวพริบแล้วก็เปลี่ยนไปด้วยความชาญฉลาดของเมสันเมาท์นะครับ ส่วนผู้เล่นคนสุดท้ายในตำแหน่งกองกลางก็คือปีกซ้ายนะครับเป็นแฮร์วี่บาร์นส์จากเลสเตอร์ซิตี้เรตติ้งได้ไป เก้าจุดสี่ แต้มนะครับเป็นอันดับสองของทีมยอดเยี่ยมชุดนี้ โดยทั้งเกมบาร์นส์มีโอกาสยิง สี่ ครั้งนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นประตูได้ สอง ลูก พาสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้เก็บ สาม แต้มในบ้านชนะวิลล่า สี่ศูนย์ ได้สำเร็จละครับส่วนคู่หน้า สอง คนครับมีคริสเตยองเบนเตเก้จากปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซนะครับในเกมที่ชนะวัตฟอร์ด หนึ่งศูนย์ ครับเรตติ้งของเขาอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า แต้มยิง สอง ครั้งทั้งหมดในเกมนะครับแต่ว่าแปลเปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้แต่ที่เด่นของเขาในสัปดาห์นี้ก็คือการเล่นลูกกลางอากาศครับเพราะว่าชนะไปถึง สิบ ครั้งนะครับในการดวลลูกกลางอากาศกับคู่แข่งพูดง่ายๆว่าเป็นตัวพักบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมในแดนหน้านั่นเองนะครับอีกคนก็คือโอลิเวียชิรูจากเชลซีนะครับได้ไป แปดจุดสาม คะแนนลักษณะการเล่นคล้ายๆกันนะครับนั่นก็คือเป็นตัวพักบอลแต่ว่าชิรูยิงประตูได้นะครับจากโอกาสยิง สอง ครั้งแล้วก็เป็น หนึ่ง ประตูในช่วงท้ายเกมทำให้เชลซีขึ้นนำ สี่ศูนย์ นั่นแหละครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับสำหรับโอลิเวียชิรูสามารถชนะลูกดวลกลางอากาศได้ถึง หก ครั้งตลอดทั้งเกมแล้วก็มีส่วนร่วมกับเกมค่อนข้างเยอะนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ ยี่สิบเก้า นะครับคอบอลเห็นต่างอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างได้นะครับอยากให้ใครติดเข้ามาในทีมชุดนี้บ้างคอมเมนต์ได้เลยนะครับที่สำคัญฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน Channel Sir'Paak เช่นเคยครับ